วันนี้เอาไปย่างมะม่วงนะครับ วันนี้เอาไปย่างมะม่วงครับ แดดมันมาย่างได้ทุกคน วันนี้ แดดมาแล้วครับแล้วก็ ย่างมะม่วงเลยจ้าเป็ดโจ วันนี้อันนี้จะไปที่ไปแล้วครับนี่ครับ ครับ ประเดี๋ยวทุกคนวันนี้ใส่น้ำ ถ้าน้ำเย็น
นี่ดวงอาทิตย์อยู่นี่นี่ดวงอาทิตย์
อันนี้ความดีนะครับ แดดมันนะแล้วก็ใส่น้ำนี่ครับแล้วก็เอาน้ำแข็งพับมาตาเย็น
ได้สรุปว่ามันตากแดดเพื่อให้มันสุกหรือว่ามันเย็น งั้นมันสุกใช่ไหม เออไม่รู้สุกไหม เราว่ามันจะไหม้หรือไม่ เพราะว่าประเทศไทยนิ้นแดดมันบอกเลยว่า โอ้โหอยู่ใกล้กับประเทศไทยเลยห่างแค่ประมาณ119เอง
อันนี้ สุกแล้วครับทุกคนวันนี้กินได้เลยทุกคน
ไหน เดี๋ยว กินเลยดิกินโชว์หน่อยไป
อร่อย ไม่เหรอ
เดี๋ยว มันกลิ่นอะไรมันกลิ่นตีนอะแล้วเราไปดูคลิปหนูกัน เรารับรู้เลยว่า เด็กนี่เอารองเท้าไปปัดๆใช่ไหม แต่ฉันไม่ยอม ตีนขนาดไหนก็อร่อย รองเท้าเจ้านี่ไม่เอาไปปัด บูด